สวัสดีครับ ตัดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จากที่ลุกๆสูงสองเมตร ครับ เอาเขาลงมากองกับพื้นก่อน นะครับ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส จะใช้หญ้าพวกนี้แหละครับคุมโคน ครับ สักกันต้นพยอมนะครับ เอาได้ก็เอานะมัน จะเป็นเสา มาเก็บอีกนิดหน่อยก็เรียบร้อยครับ งานต่อไปก็คือ ใส่รั้วตะข่ายลวดหนามนะครับ เป็นระยะพักผ่อนก่อน นะครับ อันนี้ต้นชะมวงนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยนะ จริงๆมันเยอะนะในสวนผมเนี่ย ผมก็เหลือไว้แค่พอประมาณนะครับ เอาไว้กินเปรี้ยว เดี๋ยวตรงนั้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างรั้ว อันนี้คงไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้านะเพราะว่า มันฟืนมันเยอะ ใช้มีดยาวนะครับ ต้นสักอายุ ปลูกเดือน พฤษภามิถุนา เจ็ดแปดเดือนนะครับ สูงอยู่ ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเซนนะครับ ไม้สักทอง อันนี้เป็นยางนา ยางนาครับ ต้องให้น้ำตลอด ช่วงใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ค่อยทนแล้งนะครับไม้ยางนา มันต้องอยู่ในนา แต่สวนผมมันอยู่บนภูนะครับ เราจะกลับแล้วนะครับเพื่อนๆอู้ไม้แดงสูงชะลูดเลย นะครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม้แดง แต่มันก็จะ ไม่ห่างจากไม้สัก นะครับ แต่ก็ไม่เกี่ยวนะครับไม้สักเขาเก่งอยู่แล้ว อาจจะเอาไว้ใช้ประโยชน์ นะครับ ทำฟืนทำอะไร ได้หลายอย่าง อ่ะโอเคเพื่อนๆค่ำแล้ว กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ